ระโยคาวาจรทั้งหลายสำหรับคืนนี้ก็มาบรรจบครบรอบในการที่เราจะแนะนำในเรื่องความการปฏิบัติเพื่อความเป็นประสูดาบันต่อไป <c oughs> นี่การปฏิบัติเพื่อความเป็นประสูดาบันนั้นสำหรับบุท่านนอกจากพุทธจริต ก็ต้องมาคิดอีกมุมหนึ่งนั่นก็คืออริยสัจคำว่าอริยสัจนิบรรดาท่านหัายหลเมื่อฟังกันแล้วถึงทื่นชื่อว่าอริยสัจร,รู้สึกว่ามันน่าหนักใจจริงๆทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคำว่าอริยสัจทั้งกล่าวว่าเป็นธรรมะเบื้องสูง เป็นเรื่องของนักปราชญ์เท่านั้นที่จะพึงรู้ที่จะพึงพิจารณาเพราะเป็นของยากถ้า <c oughs> ว,ว่ากันไปนตามความจริง,รงความรู้สึกอย่างนี้ <c oughs> ก็ผมเองคิดว่าเป็นอุปาทานมากกว่ารู้ว,ว่าคำว่าอริยสัจแปลว่าของจริง ที่บรรดาพระอริยเจ้าทั้งหลายรับรองเรื่องของจริงที่บรรดาพระอริยเจ้าทั้งหลายมีความเข้าถึงแล้วคือมีจิตไม่หวั่นไหวยอมรับนับถือตามความเป็นจริงในสิ่งนั้นอย่างนี้เรียกว่าอาริยสัจเมื่เราพูดกันอย่างนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นของไม่ยากนัก ตอนนี้ก็มาพูดกันถึงอริยสัจของพระโสดาบันความจริงอริยสัจนี้ก็ต้องคิดกันเป็นชั้นๆไม่ใช่ว่ากันดะอยู่ๆก็มาจะใช้อริยสัจคำว่าราหารันม่นก็หนักเกินไป <c oughs> ถ้าจะเป็นนักเพาะกำลังกายก็จะกลายเป็นปล้ำช้างไป อยูอย่่ไม่ทันจะฝึกกําลังกายกําลังใจให้มันดีแล้วก็ตั้งท่าไปปล้ำกับช้างนี่ท่ามันจะแย่อันดับแรกเราก็ต้องดูเสียก่อนว่าอะไรที่เราชอจะประทะกันได้แต่ก็ไม่ใช่ประทะกับสิ่งที่ไม่มีกําลังจะต้องมีกําลังพอฟัดพอเหวี่ยงกันแล้ะเราจรึงจะฟันฝ่าอุปสรรคเข้าไปได้ตามลาดับ ถ้าจะพูดกันแบบนักรบเราก็ต้องเลือกตีจุดอ่อนๆที่เราสามารถจะชนะได้ก่อนเก็บเล็กเก็บน้อยไปเรื่อยๆไปเก็บเล็กเก็บน้อยมากเพียงใดข้าศึกก็หมดกำลังไปมากเพียงนั้นข้อนี้มีอุปมาฉันใดแม้การการปนิบัติเพื่อความเป็นพระอรหันต์ก็เหมือนกัน อยู่อยู่เราจะใช้กำลังพระอรหันต์มาปล้ำกับเราซึ่งเป็นปุถตุชนก็รู้สึกว่าจะหนักใจมากเกินไปแต่ถ้าหากว่าบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายใช้กำลังแต่พอสมควร <c oughs> อะไรแค่ไหนทำแค่นั้นกำลังแล้วแค่ยกได้ห้ากิโลแล้วก็ยกห้ากิโล มันกำลังมากขึ้นแล้วพอจะสอสู้กับน้ำหนักสิก,กิโลได้แล้วก็ไปยกน้ำหนักสิก,กิโลทำอย่างนี้ก็รู้สึกว่าจะพอไปไหวสำหรับอริยสัตว์นี้ก็เหมือนกันบอกว่าอาริยสัตว์สี่บริการมีทุกสมุทรไทยนิโรธมกักฟังแล้วปวดหัวไปเลย ไม่อยู่แล้วไม่เรียนแล้วไม่ศึกษาแล้วอริยสัจปวดหัวเกือบตายไม่เอาแล้วชาตินี้ทั้งชาติไม่ขอเรียนอริยสัจนี่พูดอย่างนี้จะมาว่าใครก็น่ากลัวจะต้องไม่ว่าไม่หาว่าใครไปหาคนว่ามันก็ไม่ถูกไม่รู้จะว่าใครไปถึงยัแน่จะมานั่งว่าท่านบูฟังว่าเมร์อย่างนี้ก็ไม่แน่นักนี่ ว่าท่านผู้รับฟังอาจจะเห็นว่าอริยสัจไม่ใช่ของหนักก็ได้เฉนั้นบุคคลที่ถูกว่าในเวลานี้ก็อาตมาเองนี่ความจริงนักธรรมะจะพึ่งบรรนามกันนะที่พระพุทธเจ้าบอกว่าการเทศยังจงอย่าปรารบตนเป็นสำคัญไอ้เรื่องปรารบดีเป็นสำคัญนะไม่ควรจะปรารบถ้าปรารบชั่วนี่อาตมาว่าคนปรารบ ราะว่าในอันดับต้นอาตมาเองก็หนักใจในอริยสัจเหมือนกันเพราะบอกว่าอริยสัจปวดหัวเลยใครนิมนเทศอริยสัจไม่ยอมเทศแต่ว่าพอมาศึกษาอริยสัจข้าวจริงๆก็รู้สึกว่าอริยสัจนี่เป็นของธรรมดาธรรมดาที่เรามีกันอยู่แล้วเป็นปกติแต่เราไม่ได้คิด เอากำลังใจเข้าเรามาคิดให้มันถูกต้องตามความเป็นจริงเท่านั้นค่อยค่อยคิดกันไปเวลานี้เราศึกษาเพื่อประสูดาบันเราก็ใช้อริยสัจแค่ประสูดาบันเราจะไปใช้อริยสัจขั้นอรหันต์โลกเนมรสสาจะกินตายนี่อริยสัจขั้นประสูดาบันไปยังไงอันดับแรกท่านบอกว่าทุกข จงพิจารณาทุกขให้เห็นเราก็มานั่งดูว่าการเกิดมานี่อะไรมันเป็นทุกข์ทุกตรงไหนกันแน่ตอนที่อยู่ในท้องแม่เรามองไม่เห็นเมื่ออยู่ในท้องแม่นี่เราเป็นทุกข์หรือเปล่าเราก็ไม่รู้ <c oughs> แต่ว่าในเมื่อไม่รู้เราก็ยังไม่คิดเอาไปไว้กันคิดกันตอนที่จะเป็นพระอรหรันต คืออริยสัจของพระอาาริยหันอพังของพระอาหารหันแต่ความจริงตอนนั้นก็ไม่สําคัญตอนนั้นถ้าจะปฏิบัติจากพระนาคามีไปเป็นพระอาหารหันบอกว่าหันไปเลียนอริยสัจไหมถ้าบอกไม่ต้องแล้วเรียบร้อยแล้วนี่ก็สําคัญสิ่งที่ยากที่สุดก็สมัยที่เราจะฝึกเพื่อความเป็นระโสดดาบันเท่านั้นเพราะเป็นของใหม่ นี่เรามานั่งดูทุกที่เรามองเห็นกันดีกว่า <c oughs> <c oughs> เวลานี้เราเป็นผู้ใหญ่ย้อนหลังไปหาความเป็นเด็กเรานึกถึงความเป็นเด็กไม่ออกก็นึกถึงว่าเด็กคนอื่นก็แล้วกันเอาเด็กเล็กๆมาคนหนึ่งแล้วที่เธอยังช่วยตัวของเธอไม่ได้เอาวางลง เวลาเธอถ่ายอุจาระเธอถ่ายปัสสาวะดูที่ว่าเธอจะมีความลำบากเท่าไหนอุจาระก็เลอะตัวพลุกไปขึ้นปัสสาวะก็เลอะตัวนี่เราอาจจะนึกถึงไม่ออกว่าเด็กจะมีความรู้สึกยังไง <c oughs> เราก็มานึกถึงตัวเองก็แล้วกันว่าถ้าเราต้องนอนถ่ายอุจาระนอนถ่ายปัสสาวะให้แปดเพื่อนตัวแบบนั้น อาการเหม็นอาการสปกปรกมันเป็นปัจจัยของความสุขหรือความทุกข์ถ้าเราจะตอบเองก็ไม่ยากแล้วก็ตอบว่ามันเป็นความทุกข์เพราะเราไม่ชอบเพียงแค่ใครเขา้าไม้จิม้มสุจาระนิดเดียวจะไล่แต่เราแล,แล้วก็วิง่งหนีเพราะว่าถ้าเราถูกกับสุจาระเขา้าก็แสดงว่าเราไม่สบายกายไม่สบายใจคําว่าทุกข์แปลว่าไม่สบายกายไม่สบายใจ นี่ตัวนี้รู้สึกว่าจะหนักไปสำหรับพระโสดาบันเอากันง่ายๆอย่างนี้ดีกว่าว่าขนะที่เราทรงกายเป็นผู้ใหญ่อยู่นี่ความหิวมันเป็นสุขหรือว่าเป็นทุกข์ถ้าเราไม่มีอาหารบริโภคตามการตามเวลาที่ร่างกายต้องการมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์การหนาวเกินไปเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ร้อนมากเกินไปเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ความป่วยไข้ไมส่สบายเกิดขึ้นเป็นสุขหรือเป็นทุกข์การที่เราจะพัดแพร่พัดพร่าพพาจากของรักของชอบใจสามีตายพัญยาตายลูกรักตายพ่อตายแม่ตายเพื่อนตายเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ของที่เรารักสมบัติที่เราหามาได้โดยยากถูกยื้อแย่งไปจากคนร้าย เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นกับเราเป็นสุขหรือเป็นทุกข์นี่น่าอย่าซ้ํากัน,นการที่เราจะตายเกิดขึ้นมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์เป็นอันว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ท่านทั้งหลายตอบเองได้จะมีใครบ้างไหมที่พูดมนันนี่บอกมันเป็นสุข แต่ว่าท่านตอบว่ามันเป็นสุขอาตมาก็ต้องขอกราบท่านเพราะว่าท่านมีความสุขใจไม่มีความหนักใจในสิ่งที่กล่าวมาแล้วนั่นคืออารมณ์ของพระอาหารหันต์ท่านบอกว่าไม่เห็นสะเทือนใจสักนิดนี่มันเป็นของธรรมดาฉันไม่เห็นจะวันไหวเลยมันอยากจะหิวก็เชิญหิวมีให้ไม่กินฉันก็อยากกิน เมื่อมีมีให้มันกินก็แล้วไปมันอยากจะหิวก็เชิญร่างกายไม่ใช่ไม่ใช่ของฉันนี่มันอยากจะร้อนก็เชิญมันอยากจะป่วยไข้ไม่สมบายก็เชิญมันอยากจะตายก็เชิญเพราะร่างกายไม่ใช่ของฉันร่างกายเป็นของกินเลสตัณหาวปาทานอากุศลกรรมสร้างขึ้นฉันไม่สนใจ แต่ความรู้สึกของท่านเป็นจริงอย่างนี้แล้วก็อตมาขอกราบสามวาระทั้งนี้เพราะอะไรเพราะนั่นท่านเป็นพระอรหันต์แล้วไม่ต้องมาฝึกเพื่อความเป็นประสงดาบันอารมณ์ของพระอรหันต์ท่านไม่มีทุกเนื่องในขันห้าขันห้ามนยะสุดมัายะสมยังไงฉันไม่มีความรู้สึกท่านสบายใจ มันปวดท่านรู้ว่าปวดมันหนาวท่านรู้ว่าหนาวมันร้อนท่านรู้ว่าร้อนแต่ว่าท่านไม่สนใจในมันถือว่าหน้าที่ของมันเป็นเช่นนั้นก็ปล่อยมันไปตามเรื่องไม่เห็นมีอะไรที่จะต้องหนักใจนี่ว่ากันตามปกติีตนี้เราก็มาคุยกันต่อไป สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นทุกข์ความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความพลัดพราาจากของรักเป็นทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกข์ความกระทบกระทั่งจากอารมณ์ใจที่เราไม่ถูกใจมันก็เป็นทุกข์ความตายจะเข้ามาถึงมันก็ไม่ทุกข์ทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะเราโง่ทําไมจะว่าโง่ก็เพราะอย่าเกิดมาเพื่อทุกข์ถ้ามันไม่โง่ก็จงอย่าเกิดไม่เกิดมันแล้วนี่ ที่เกิดมาก็เกิดเพราะความโง่เข้าใจว่าเกิดเป็นของดีจริงเกิดเป็นอันว่าหาความทุกข์ขึ้นมาให้ได้สิ่งใดก็ตามที่เราปรารถนามันทุกอย่างสมบัติในโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นปัจจัยของความสุขหาดูให้ดีก็แล้วกันอยากจะมีแหวนเพชรสักวงหนึ่งรักเลอเกินราคาเก่าแสนอย่าแพง อยากจะได้แหวนเพชรเงินไม่พอต้องทำงานหนักเพิ่มกำลังงานเพื่อต้องการแหวนเพชรหนึ่งวงให้การเพิ่มกำลังงานเข้ามานี่มันเหนื่อยมากขึ้นมันสุขหรือมันทุกตอบเองกันนะตอบกันเองตอนนี้พอได้แหวนเพชรราคาแพงมาแล้วดีใจว่าได้แหวนเข้ามา เกงว่าโจรผู้ร้ายจะเข่งฆ่าจะมาทำร้ายเพื่อเป็นการยื้อแย่งแหวนที่เรามีอยู่มันเป็นสุขและเป็นทุกข์เป็นอันว่าเป็นทุกข์ซิกแล้วไม่มีอะไรเป็นสุขสบายใจทีนี้สมมติว่าเราอยากจะได้สามีหรือภัญญาสักคนหนึ่งขณะที่จะได้กันมาไปเป็นคู่ครองจิตใจก็เต็มไปได้วยความราร้อนในขณะที่มีความรัก เรียว่าความรักไม่สมหวังมันเป็นสุขและเป็นทุกข์บางทีเห็นคนรักเดินควงคู่ไปกับคนอื่นความเล่าร้อนใจเกิดขึ้นเพื่อความหวงแหนอารมณ์อย่างนี้มันเป็นสุขและเป็นทุกข์แล้วเป็นอันว่ามันก็ต้องทุกข์นี่เรานั่งพันนากันไปมันก็ไม่จบรวมความวาทุกข์อย่างในโลกที่ปรากฏมีอยู่มันเป็นภาวะของความทุกข์ทั้งหมด เป็นอารมณ์ของความทุกข์ทั้งหมดเป็นเหตุนำมาของความทุกข์ทั้งหมดโลกทั้งโลกไม่มีอะไรเป็นสุขค่อยๆค,คิดกันไปนี่ความทุกข์อย่างนี้เรายังต้องการมันอยู่อีกหรือหรือว่าเราไม่ต้องการในมันถ้าเราต้องการมันก็ปล่อยไปตามเรื่องไม่ต้องทำอะไรถ้าเราไม่ต้องการมันแล้วก็ควานหาจุดที่เหตุที้เกิดทุกข์ว่าอะไรหนอ อะไรมันเป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์ต้องทำลายต้นเหตุมาเสียก่อนอยู่ๆมาจะทำลายผลอย่างนี้ไม่ถูกต้องทำลายต้นเหตุต้นเหตุของความทุกข์ได้แก่อะไรนั่นก็คือตัณหาพระพุทธเจ้าบอกไอ้ความอยากเนี่ยเป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์ลองนั่งนะึกดูสิ มีข้าวแล้วอยากจะกิอนอาหารอย่างโน้นอยากจะกิอนอาหารอย่างนี้ดีไม่ดีอาหารในบ้านมีเยอะแยะไม่พออยากจะไปกิอนอาหารน,นอกบ้านให้ราคามันแพงเล่งโกโก้เสียน้ำมันค่าพาณะยานพาณะไปแล้วก็เสียไปหนึ่งไปนั่งในร้านอาหารก็เสียเวลากิจการงานทางบ้านอีกหนึ่ง ราคาอาหารในร้านนั้นก็แพงอีกหนึ่งได้เงนินที่จะจ่ายค่าอาหารก็ต้องเพิ่มภาระกันไปอีกหนึ่งมันก็แบกความทุกข์หนักแต่ว่าคนที่เขาไม่เห็นทุกข์นั่นเขาไม่รู้คนที่จะรู้ได้ต้องมีอารมณ์ใจเป็นพระอเรียจ้าเป็นอันว่าถ้าเราตัดความหาตัณหาคือความอยาก นีตนนน่ตัดขั้นพระโสดาบันไม่ใช่ตัดขั้นพระอรหัน <c oughs> อยากตรงไหนล่ะสําหรับขั้นพระโสดาบันก็คิดว่าเรามีเท่าไรพอใจเท่านั้นหมายความว่าเรามีมาได้้ดยสัมมาชีวะเราจะลงทุนเพิ่มสักเท่าไรก็ได้ถ้าเราไม่คดไม่โกงเขาไม่ปลอมไม่แปลงเขาพอใจที่าหาได้มาโดยสัมมาชีวะ ไม่ต้เกียรแต่กายไม่อยากได้เกินพอดีอย่างนี้ไปรลมตัดตัณหาตัวหนึ่งตัดแบบเบาๆอย่างประสดาบัน, <c oughs> นี่ความอยากอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คืออยากจะยื้อแย่งความรักของบุคคลอื่นสำหรับประสูดาบันก็ตัดอยากคือตันหาตัวนี้เสีย มาตัดเพียงว่าเราจะพอใจแต่เฉพาะคู่ตัวผัวเมียเราเท่านั้นใครกี่คนกี่คนก็มีสภาวะเหมือนกันไม่มีอะไรแตกต่างกันไปแต่เพิ่มมากเข้ามาเท่าไรมันกรทุกมากเท่านั้นเราพอใจที่เรามีอยู่นี่เป็นที่พอใจของเราแล้วยับยั้งชั่งใจด้วยการแห่งสันโดษยินดีเฉพาะบุคคลที่เรามีอยู่แล้วไม่ได้เกียดติกายเกินไป อย่างนี้ก็เป็นการตัดตัณหาที่เพิ่งหามาได้โดยไม่ชอบทมนี่ตัดกันแค่ประสบดาบันนี่ถ้าเราอยากจะโกรธอยากจะฆ่าเขาแล้วก็ตัดเัินเสียเดิมหนาาของพรม,มีหารสี่คือเรามาคิดอีกทีว่าเราไปอยากฆ่าเขาทําไมอยากไปทาร้ายเขาทําไมเราไม่ฆ่าเขาก็ตายเราไม่ทาร้ายเขาก็มีความทุกข์เพราะเขามีความทุกข์อยู่แล้ว ถ้าเราไปทําอย่างนั้นอารมณ์ใจของเราจะไม่มีความสุขเราไม่ต้องการเราจะปล่อยให้อารมณ์ของความสุขของเราส่งตัวเขาทําไม่ดีเป็นเรื่องของเขาเขาพูดไม่ดีเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราที่จะต้องทําอย่างนั้นตัดอารมณ์อยากจะฆ่าเขาอยากจะทำร้ายเขาด้วยอำนาจพมีหารสีแผ่เมตตาความรักกรุณาความสงสาร ว่าเขาไม่น่าจะทําอย่างนั้นมันเป็นปัจจัยความทุกข์เขาสร้างศัตรูแท้ๆไม่น่าจะสร้างศัตรูอย่างนี้อารมณ์จิตก็สบายนี่แล้วก็มาตัดความอยากได้แก่ความโลภที่อยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นเส้นได้ด้วยหน้าการให้ทานเป็นการแลกเปลี่ยนกันการให้ทานเป็นจริยาที่ทําลายความทุกข์ ก็เป็นอนุว่ตตัวตัดความทุกข์ได้แก่อะไรทั้งนันเลยไม่รู้ขอย้อนในปันิดว่าตัวที่จะเข้ามาตัดเหตุของความทุกข์ได้จริงๆคือตัณหาก้อนได้แก่ศีลสมาธิปัญญาแต่บอกว่าทุกสมุทยัยนิโรธมักไอ <c oughs> ตัวมักนี่แหละได้แก่ตัวศีลมักก็เลยก็ได้แก่มักแกดกกปดที่พูดมาแล้วในวันก่อน มักตัวนั้นรวมเข้าโดยย่อคือมีแปดะจายไปเป็นแปดย่นอกม,มาเหลือ 3, สามในกบศีลสมาธิปัญญาเราก็ใช้ศีลเป็นการตัวคุมอารมณ์ยังไงไงเราไม่ยอมให้สิงขาดเกรงว่าจะไปอาบายภูมิคุมไว้ก่อนสมาธิทำอารมณ์จิตจะอารมณ์ศีนให้ทรงตัว สีนี่ถ้าไม่มีสมาธิก็ไปไม่รอดปัญญาเราก็มานั่งพิจารณาว่าถ้าเราจะยื้อแย่งทรัพย์สินกอบบุคคลอื่เนเ,เป็นการสร้างเวรสร้างภัยเราไม่เอากําลังใจที่อยากจะได้มันเป็นกําลังใจของความชั่วแล้วผลักมันออกไปด้วยกันน้าการให้ทานท่านมันญญาจะยื้อแย่งความรักก็ผลักออกไปเสด็จการเคารพสิทธิสิ่งกันและกัน นี่ใช้ปัญญานะใช้ปัญญาและใช้สมาธิเข้าคุมใช้ศีลเป็นพื้นฐานเป็นที่รองกำลังใจต้องเข้มแข็งสมาธิคือมีกำลังใจเข้มแข็งว่าฉันจะไม่ยอมละเมิดอย่างนี้แน่นอนตอนนี้หากว่าเราจะมีอาการความโกรธความพยาบาทแล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณาว่าโกรธพยาบาทเขาทำไมไม่เป็นเรื่อง คนโกรธกันมีความเล่าร้อยคนรักกันมีความสุขเรารักกันดีกว่าหาทางเกือ้อกูลซึ่งกันและกันให้เกิดความรักดีไหมใจเราก็สบายไม่ตัวหลงว่านั่งกับขง้งกูนี่ของกูก็ต้องใช้ปัญญาพิจารณาว่าถ้าเราตายเส็จแล้วอะไราแบกไปได้บ้าง ถ้าเราไม่แน่ใจว่าเวลาเราตายเราจะแบกไปได้หรือไม่ได้ก็มานั่งคิดกันใหม่มานั่งคิดกันว่าในเมื่อขณะก่อนที่เราจะตายชาวบ,บ้านเขาตายให้เราดูแล้วมีคนไหนบ้างที่แบกทรัพย์แบกสินเป็เปโลกหน้าได้มีบ้างไหมไม่มีสิ่งที่เขารักปันเป็นหนึ่งว่าจะตายลงไป ในสมัยที่มีชีวิตอยู่แต่พอเขาตายจริงๆเขาก็หาเอาไปไม่ได้ไม่สามารถจะแบกไปได้นี่เป็นปจัจจัยหนึ่งที่รเราเห็นว่าก็ไม่ควรที่จะมาหลงไหลทรัพย์สินต่างๆให้มันมากเกินพอดีถ้าจิตใจก็ลงเราทรงได้อย่างนี้ก็เข้าถึงนิโรธนิโรธะแบบประโสดาบัน คือนหนึ่งตัดความโลภเส้นได้โดยการให้ทานสองตัดความรักเส้นได้โดยการรักษาสิทธิสิ่งกันและกันยอมรับนับถือสิทธิสิ่งกันและกันสามตัดความโกรธเส้นได้โดยการมีพรมวิหารสี่เป็นสําคัญโดยโดยการใช้ปัญญาพิจรารณาทราบตามความเป็นจริงเพื่อโกรธกันเป็นทุกข์รักกันเป็นสุข แล้วก็ห้าไม่มัวเมาในทรัพย์สินมากเกินไปโดยใช้ปัญญาพิจารณาว่าคนตายแล้วแบกอะไรไปไม่ได้เมื่ออยู่ก็ทำมาห้ากินเลี้ยงชีพไปตามหน้าที่ตายแล้วคนแล้วไปของมันจะหายไปด้วยก,กิกริยากัจจริยาใดๆก็ตามติดตามได้ก็ได้ไม่ได้คนแล้วไปหมดเรื่องกันถ้าทำได้อย่างนี้เป็นอำนาจทุกท่าน ถ้าทรงใจได้อย่างนี้ไปนะทุกท่านมีหวัง่าทรงอารมณ์เป็นประโสดาบันได้อย่างไม่ยากอรบัรดาท่านพโยข่าวาจรทั้งหลายคืนนี้เวลาที่จะพูดกันก็นหมดเสร็จแล้วมากเกินไปท่านก็บเบือ่อท้อเผลอเกินพอดีแต่ตอนนี้ไปขอทุกท่านพยายามทรงกำลังใจของท่านอยู่ในอารมณ์ตามที่กล่าวมาแล้วในในอริยสัจสี่ เพื่อเป็นการพยุงอารมณ์จิตให้ตั้งอยู่ในความดีเพื่อความเป็นประโสดาบันตามการตามเวลาที่ท่านต้องการตามมัธยาสัยสอดดี